สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ติ๋งก็จะพา มาเก็บใบตำลึงนะคะ เดี๋ยวไปทำ สูตรแก้ฝ้าจากใบตำลึงอีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรนี้ก็ง่ายค่ะ เดี๋ยวเราเก็บก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ คลิปนี้ติ๋งจะมาแชร์สูตรการมาร์กหน้า ที่ลดฝ้ากระจุดด่างดำแถมทำให้ผิวหน้าเราขาวใสไร้สิวง่ายๆจากใบตำลึงนะคะ เป็นสูตรที่ดีอีกสูตรที่อยากให้พี่ๆเพื่อนๆลองไปเก็บตำลึงริมรั้วของเรามาลองทำสูตรนี้ดูนะคะ ในใบตำลึงเป็นผักริมรั้วที่อุดมไปด้วยวิตามินและก็แร่ธาตุต่างๆมากมายนะคะ ที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิวนะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณ โบราณนิยมใช้พอกหน้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้นะคะ สูตรนี้มี แค่ใบตำลึงแล้วก็ นมสดค่ะ เป็นอีกสูตรที่ไม่มี อะไรยุ่งยากนะคะ เราหาง่ายค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ก็จะใช้ตำลึงประมาณ 5-10 ใบนะคะ เดี๋ยวนำไปขูดค่ะ เดี๋ยวติ๋งขูดใบตำลึงก่อนนะคะ ตำลึงที่เราขูดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมนมสดลงไปค่ะ เติมนมสดไปประมาณ 2 ช้อนชานะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วนำไปพอกหน้าทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีแล้วล้างออกนะคะ ติ๋งแนะนำทำวันหยุดพักผ่อนหรือว่าช่วงเย็นก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้สูตร มาร์กหน้าจากใบตำลึงแก้ฝ้าที่ดีอีกสูตรนะคะ เราใช้ใบตำลึงประมาณ 5-10 ใบประมาณนี้ค่ะ พอกได้ทั่วใบหน้านะคะนำไปขูดหยาบๆแล้วก็ไปผสมกับนมจืดประมาณ 2 ช้อนชาค่ะ แล้วพอกทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีแล้วล้างออกนะคะ มีเวลาก็สามารถนำใบตำลึงมาพอกหน้าแก้ฝ้าได้หลายสูตรมากๆเลยค่ะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ดีอีกสูตรนมจืดกับใบตำลึงนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ หาง่ายๆทำก็ง่ายดีต่อใบหน้าของเราด้วยค่ะ ชอบสูตรนี้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Tingnee Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ